ไหวได้บุกแล้วดอซานโตส ดอซานโตสยังไงดอซานโตส เอาไหลให้กอก้ากอก้าไหลให้ไทเลอร์มอร์ตัน โอเคครับผมกราบสวัสดีครับผมกลับมาเจอกันกับช่อง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เอ กลับมาอยู่กันกับซีรีส์ของลุงอาชาอีกแล้วนะครับผมกับทีมเกตาเฟ่นะครับผมตอนนี้เป็น อี พี ที่หกกันแล้วนะครับผม ก็ที่ผ่านมาก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับผมเพื่อความสนุกในการดูซีรีส์นี้นะครับผมก็ฝากทุกคนไปติดตามด้วยนะครับผมก็ก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งติ๊งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมก็สำหรับซีรีส์ของลุงอาชาก็ลงทุกวันศุกร์นะครับผมก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม let's go เอาละครับผมก็มีข้อเสนอยื่นมาจากทีมชาติสวีเดนนะครับผมให้เราไปคุมทีมนะครับแต่ตอนนี้ลุงอาชาขอโฟกัสแค่เกตาเฟ่อย่างเดียวก็พอนะครับผมงานทีมชาติเราเอาไว้ก่อนนะครับเอาละครับผมมาก้าก็ลงข่าวนะครับผมลุงอาชาก็ปฏิเสธข้อเสนอของทีมชาติสวีเดนเรียบร้อยแล้วนะครับผมเอาละครับผมยินดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่สนามโคลิเซียมนะครับผมบ้านของเกตาเฟ่ครับ นี่ก็ฟอร์มกำลังโดดเด่นเลยครับผมดอสซานโตสครับผม เอาละครับผมเกตาเฟ่จะเปิดบ้านเจอกับทีมอย่างบายาโดลิดนะครับผม ก็วันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านอีกครั้งหนึ่งครับผมเกตาเฟ่ครับ ก็เป้าหมายในวันนี้ก็คือการเก็บสามแต้มเท่านั้นนะครับผม คอนเนอร์แบดลีย์ก็ได้ขึ้นป้ายใหญ่เลยครับผม สามประสานก็ยังอยู่ครบครับเกมนี้ครับผม สามประสานมหาการครับ มาดูกันว่าวันนี้จะสามารถแผงฤทธิ์ออกหรือเปล่าครับผมเล่นในบ้านนะครับ ลุงอาชาก็ต้องเก็บสามแต้มให้ได้นะครับผมอยู่ดีก็กลายเป็นทีมลุ้นแชมป์เฉยเลยครับผม <laughs> ไม่รู้ว่าจะลุ้นได้ไกลแค่ไหนนะครับผมแต่ก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับแต่ละนัด กัปตันแล้วก็เควินเคลเลเฮอร์ครับผมเด็กหนุ่มชาวไอร์แลนด์ครับ เอาล่ะมาดู line up ของเกตาเฟ่ครับผมประตูเป็นเควินเคลเลเฮอร์ครับแผงหลักมีกอก้า เอ็กเจลี่ เอสกาติน คอนเนอร์ แบดลี่ครับผมกองกลางก็ยังมีฮาวาร์ด ไทเลอร์ มอร์ตัน แล้วก็ลิสโก้ครับผมสามประสานแดนหน้าก็ยังเป็นชุดเดิมครับ ดอสซานโตส จูดเบล แล้วก็คอเรียครับผม มาดูกันว่าจะใครจะเป็นคนทำประตูในเกมนี้จะสามารถเก็บสามแต้มได้หรือเปล่าครับเกมนี้เดี๋ยวเรามาติดตามดูนะครับผมเกมกำลังจะเริ่มครับ บายาโดลิดได้เขี่ยเปิดเกมก่อนครับผมอ๋อแล้วจังหวะนี้มาครับกอก้า ฮาวาร์ดไหลให้ดอซานโตสดอซานโตสเข้าขวาปั่นโอ้โห ไปไหน หลุดกรอบออกไปครับผม ดูจังหวะนี้อีกทีครับโอ้โหจังหวะได้ปั่น โด่งข้ามคานออกไปครับ วันนี้ฮาวาร์ดดิสโก้ จุดเบลคอเรียคอเรียจะยิงโอ้โหโดนเสียบโอ้โหจานเป่าครับผม ก็ได้จังหวะฟรีคิกสำคัญครับ ก็ฮาวาร์ดจะน่าจะเป็นคนยิงครับผมอยู่ที่บอลครับ การบอกถอยไปถอยไปหนู ขอฉีดก่อน เอาละฮาวาร์ดจังหวะนี้ยังไงแล้วไปแล้วก็ปั่นโอ้โหปัดทิ้งเอาไปครับ ยังไม่ผ่านมือของผู้รักษาประตูครับผม เอาละดอสซานโตสจะเป็นคนเล่นลูกนี้ครับโยนเข้าไปได้ไหมโอ้โหไม่ได้ครับ วันนี้เก็บได้อยู่ไทเลอร์มอร์ตัน ดิสโก้ ดิสโก้ไหลให้กอกาได้ยิงโอ้โหยังติดบล็อกอีกครับผม มาดูจังหวะนี้ครับ แตะทีนึงแล้วก็ซัดด้วยซ้ายโอ้โหติดขาครับ วันนี้มาได้บุกต่อเลยจุดเบล จูดเบลไหลให้ดอสซานโตสดอสซานโตสใช้ความพิ้วครับดอสซานโตสพิ้วไปแล้วดอสซานโตสหักเข้าในหักเข้าในไม่ให้แล้วหักไปแล้วยิงเองโอ้โหแต่ยังไม่ได้ครับดอสซานโตส เอาละครับผมบายาโดลิดจะบุกบ้างครับผม โอ้โหแล้วผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกไปแล้วครับผมยังทำอะไรกันไม่ได้ครับทั้งสองทีม ยังเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ ครับดอสซานโตสครับโอกาสยิงสองครั้งเป็นประตูศูนย์ครับผม ไหวเริ่มครึ่งหลังมาครับผมบายาโดลิดได้บุกก่อนเลยแล้วได้ยิงเลยโอ้โหตรงตัวคาเลเฮอร์ครับ ไหวได้บุกแล้วดอสซานโตสดอสซานโตสยังไงดอสซานโตส เอาไหลให้กอก้ากอก้าไหลให้ไทเลอร์มอร์ตันซัดโอ้โห สุดสวยครับลูกนี้ โอ้ไทเลอร์มอร์ตันครับ โอ้โหสะใจมากครับลูกอาชาแหมมันสวยจริงครับอย่างนี้เองดูเองดูเองดู <laughs> โอ้สวยจริงครับ ไปกอก้าไหลให้มอร์ตันโอ้โหได้ยืนโล่งๆเลยครับ ไม่มีใครประกบเลยครับลูกนี้ โอ้โหสวยจริงครับลูกนี้ เราได้ซัดโอ้โหสวยจริงครับ เอาละครับผมบายาโดลิดเอาประตูตีเสมอคืนหรือเปล่า บุกแล้วครับผม มาแล้วเอาจังหวะอู้ได้ไหลเข้าในแล้วมีโอกาสยิงโอ้โห super save ของเคเลเฮอร์ครับผม โอ้โห จังหวะนี้มาแล้วคอเลีย คอเลียกระชากไปเอคอเลียยิงเลยโอ้โห ปัดทิ้งเอาไว้ได้ครับ แล้วเคลียร์ไม่พ้นแล้วจูดเบลได้โขกแล้วโอ้โห โดนคาน โอ้โหเกือบได้ประตูสองเลยครับเกตาเฟ่ จังหวะนี้นิโยนี่จะลงมาแทนลิสโก้ครับผมให้ได้พักบ้างครับลิสโก้ มาแล้วครึ่งหลังโอกาสสุดท้ายหรือเปล่าของบายาโดลิดแล้วได้โอ้โลกโลกได้โขกโอ้โหโขกทิ้งออกไปครับผมผู้ตัดสินเป่าจบเกมครับผมก็เกตาเฟ่เปิดบ้านเอาชนะบายาโดลิดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมโอ้โหเกือบตายเหมือนกันครับเกตาเฟ่เกมนี้ครับ ก็แต่ก็ไม่สำคัญนะผมสำคัญที่เราสามารถเก็บสามแต้มได้อีกแล้วนะครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆครับการคุมทีมของลุงอาชา แล้วฮีโร่ของเราในเกมนี้ก็ไทเลอร์มอร์ตันนะครับผมโอกาสยิงครั้งแรกครั้งเดียวแล้วก็กลายเป็นหนึ่งประตูเลยครับผม ก็ Player of the Match ก็น่าจะหนีไม่พ้นไทเลอร์มอร์ตันนะครับผมไทเลอร์มอร์ตันก็ได้ Man of the Match ไปครอบครองครับในเกมนี้ครับผมเอาละครับมาก้าก็ลงข่าวนะครับผมการยิงประตูแรกของไทเลอร์มอร์ตันนะครับผมแต่กลายเป็นประตูแรกที่สำคัญเลยครับผมทำให้เกตาเฟ่สามารถเก็บสามแต้มในบ้านได้นะครับผมโอ้โหถือว่าเป็นลูกสุดสวยได้ครับผมจากไทเลอร์มอร์ตันครับเอาละครับผมแล้ว Team of the Week ในสัปดาห์นี้นะครับผมก็ติดสองคนเลยนะครับผมสำหรับทีมเกตาเฟ่นะครับก็แผงหลังก็ติดคนเดียวนะครับแองเจลี่นะครับผมแล้วกองกลางก็เป็นไทเลอร์มอร์ตันนะครับผมยิงประตูสุดสวยในเกมที่แล้วครับเอาละครับผมมา อยู่กันกับห้องให้
Muchas gracias por esperar.
สัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับผม
Enseguida pasaremos a las preguntas.
เอ่อลุงอาชาสำหรับมาดริดเนี่ยเขาน่าจะมากับการควบคุมบอลการครองบอลการเล่นแบบชาญฉลาดนะคุณกังวลในสไตล์การเล่นของฮาวาร์ดหรือไม่ เอ่อลุงว่าเราเน้นไปที่วิธีที่เราสามารถทำลายจังหวะของฝั่งตรงข้ามได้นั่นคือสิ่งที่ฮาวาร์ดทำได้ดีครับเอ่อลุงอาชาคุณรู้สึกพร้อมหรือไม่กับการเผชิญกับเรอัลมาดริดแล้วคุณแน่ใจนะว่าลิสโก้สามารถเอาชนะพวกเขาได้ เอ่อผมว่าการทำงานอย่างหนักมีสมาธิและพลังงานสูงและผมก็หวังว่าลิสโก้จะเล่นได้ดีครับในเกมนี้ เอ่อทีมจำนวนมากที่เล่นในสไตล์เดียวกับทีมของคุณและดูเหมือนว่าคุณจะหวังพึ่งให้ดอสซานโตสทำหน้าที่นั้นเขาจะสามารถแสดงผลงานได้สม่ำเสมอหรือไม่เอ่อผมคิดว่าดอสซานโตสจะได้ออกสตาร์ทในทีมส่วนใหญ่ในโลกแน่นอน สุดท้ายแล้วเวลาเท่านั้นครับที่จะเป็นคำตอบ Thank you ขอบคุณครับ
Damos por concluida la rueda de prensa.
ผมไว้เจอกันครับ
Gracias por su tiempo.
เอาละครับผมยินดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่สนามเบอร์นาบิวนะครับผมบ้านของเรอัลมาดริดครับ วันนี้ก็เป็นงานหินงานช้างงาน big งาน big งาน big ครับผม <laughs> งานใหญ่มากๆครับผมของทีมอย่างเกตาเฟ่ครับผม โอ้โหวันนี้อันเชลอตติจะเจอกับลุงอาชาครับผม ก็ผลงานกำลังดีทั้งสองทีมครับเรอัลมาดริดจะเปิดบ้านเจอกับทีมอย่างเกตาเฟ่ครับผม โอ้โหเรียกว่าเป็นบททดสอบสำคัญมากๆครับของลุงอาชา เสมอคือสิ่งที่ดีที่สุดครับผม <laughs> แต่ถ้าสามารถเก็บสามแต้มนั่นคือสิ่งที่เซอร์ไพรส์ครับผมก็เราหวังมาแค่เสมอครับโอ้โหเล่นในบ้านเรอัลมาดริดกับทีมที่ full star ครับของมาดริดครับ ก็นักเตะทุกคนก็ต้องทำให้ดีที่สุดครับผมเราไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงครับ แต่แน่นอนว่าไม่ใช่เกมง่ายแน่นอนนะครับผมการเล่นในบ้านของเรอัลมาดริดครับ วันนี้แฟนๆก็มาเต็มสนามครับผม ก็กัปตันของมาดริดก็เป็นวาลเวเด้ครับเดินจับไม้จับมือครับผม มาดู line up ของเกตาเฟ่ครับผมประตูเป็นเควินเคลเฮอร์ครับแผงหลักมีกอก้าเองเจลี่เอสกาตินคอนเนอร์แบดลีย์ครับผมกองกลางก็มีฮาวาร์ดไทเลอร์มอร์ตันลิสโก้ครับ แผงเกมลุกก็สามประสานมหาการเหมือนเดิมครับผมดอสซานโตสจุดเบลแล้วก็คอเรียครับผม จะสามารถแผงฤทธิ์ออกหรือเปล่าวันนี้ครับโอ้โหเจอสตาร์ทั้งทีมอย่างเรอัลมาดริดขนาดนี้ครับ เอ็มบัปเป้ครับผม หมายเลขเก้าของฝั่งมาดริดครับ เกมกำลังจะเริ่มครับผมเจ้าบ้านจะได้เขี่ยเปิดเกมก่อนครับ เอาละครับผมเปิดเกมครับเอาละเอ็มบัปเป้โอ้ยกระชากไปดื้อๆเลยเอ็มบัปเป้หลุดไปดื้อๆแล้วยิงเลยติดเซฟกันเลยครับผมวินิซิอุสได้อยู่ครับวินิซิอุส วินิซิอุสไหลย้อนให้เบลลิงแฮม เบลลิงแฮมไหลให้กาเซียครับกาเซียไหลให้วินิซิอุสได้ยิงโอ้โห super save อยู่ครับ โอ้โห ในวันนี้ได้บุกอีกแล้วกาเซีย กาเซียไหลให้วินิซิอุสครับ เบอร์ลิงแฮม วินิซิอุสวินิซิอุสไปเองแล้วโอ้โหใส่ก้อยติดเซฟอยู่ครับ โอ้โหงานเหนื่อยอีกแล้วครับเคเลอร์ ได้เล่นลูกเตะมุมครับผมเป็นโรดิโก้ครับ โรดิโก้จะเปิดเข้ามาครับผม โยนเข้าไปโอ้โหโขกครับโขกทิ้งเอาไป แล้วจังหวะได้บุกต่อเนื่องเลยเบลลิงแฮมมาอีกแล้วเบลลิงแฮม เบลลิงแฮมไหลให้บาเบเด้แล้วโรดิโก้ปั่นซ้ายโอ้โหเซฟอีกแล้วเคเลเฮอร์ แล้วได้บุกบ้างครับคอเรียคอเรียโดนเสียบโอ้โหแล้วโอ้โหเบลลิงแฮมอีกครั้งหนึ่งโอ้โหจานนกเป่าเลยครับ แล้วแจกเหลืองเบลลิงแฮมเลยครับผมโอ้โหฟาวสองจังหวะติดเลยครับ โอ้โหนี่ฮะโอ้โหฟาวสองครั้งติดเลยเบลลิงแฮม น่วมกันเลยคอเรีย เอาละผมได้จังหวะฟรีคิกครับผม ฮาวาร์ดอยู่ที่บอลเหมือนเดิมครับ ผู้ตัดสินก็ต้องเคลียร์ความเรียบร้อยกันนะครับผม ไปไปถอยไปหน่อยหนู ลุงขอฉีดแป๊บนึง เอาละครับผมฟรีคิกของฮาวาร์ดครับเจอกับกูตัวครับผม แล้วฮาวาร์ดได้ปั่นลูกนี้โอ้โหรับเข้าสองสบายครับ แล้วจังหวะนี้ได้เตะมุมครับผมดอสซานโตส โยนเข้าไปโอ้โหไม่ได้จังหวะนี้คอเรียได้อยู่ คอเรียไหลให้เอสกาติน ดอสซานโตสครับ ดอสซานโตสใช้ความผิวดอสซานโตสไหลให้จูดเบลพลิกยิงแล้วโอ้โห ขึ้นนำก่อนเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากจูดเบลครับผม โอ้โห เอาอะไรครับผม อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงครับ โอ้โหจังหวะนี้ครับ หักโยกเข้าในแล้วจูดเบลพลิกทีนึงแล้วก็ยิงด้วยซ้ายเข้าไปเลยครับ โอ้โห จูดเบลไม่ธรรมดาจริงๆครับผม หัวเสียเลยครับอันเชลอตติ วันนี้เบลลิงแฮม ไหลให้โรดิโก้โอ้ super save อีกแล้วครับเลย โอ้โหเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วครับ แล้ววินิซิอุสจะเล่นลูกเตะมุมลูกนี้ครับผม มองซ้ายมองขวาอยู่ครับ จะสามารถตีเสมอได้หรือไม่ครับวินิซิอุส แล้วโยนเข้าไปโดนโขกไปเอายังได้อยู่ ยังได้อยู่ยังไงตอกส้นในเบลลิงแฮมเบลลิงแฮมโอ้โหจังหวะนี้ไม่ได้แล้วเอาแล้วโอ้โหไม่ได้แล้วครับผม ผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกไปครับผมโอ้โหเป็นทีมเยือนอย่างเกตาเฟ่ครับผมขึ้นนำมาดริดอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เบลลิงแฮมก็สุดยอดเลยครับผมครึ่งแรก แล้วเริ่มครึ่งหลังมาครับผมวินิซิอุส วินิซิอุสอุ้ยแล้วเคเลเฮอร์ออกมาลูกนี้แล้วยิงไม่เข้าเฉยครับโอ้โห อ้าวแล้วกาเซียก็โดนเหลืองครับผม โอ้โหจากจังหวะน่าจะปะทะกับคอเรียครับผมนี่ครับ โอ้โหเข้าหนักเลยครับ แต่วันนี้เอ็มบัปเป้ได้โล่งๆแล้วเอสกาตินอยู่คนเดียวเอ็มบัปเป้ยังไงโยกเข้าในแล้วก็ยิงโอ้โหเซฟได้อยู่เคเลเฮอร์ จังหวะนี้มาอีกแล้วครับโรดิโก้ โรดิโก้ไหลให้วินิซิอุสยิงเร็วเลย super save อีกแล้ว โอ้มันเดี่ยวจริงๆครับเคเลเฮอร์เกมนี้ เป็นทุกอย่างให้เธอจริงๆครับผมโอ้โหวินิซิอุสนี่พยายามยิงเร็วแล้วครับโอ้โหปัดด้วยมือเดียวเลยครับเคเลเฮอร์เร็วจริงๆครับ แล้วมาดริดเปลี่ยนตัวครับผมโอ้แล้วโรเบอร์สันย้ายมาอยู่มาดริดแล้วครับผม แล้วเกตาเฟ่ก็จะทำการเปลี่ยนเหมือนกันนะครับผมเอาลิสโก้พักครับให้เบอร์นานได้ลงมาเล่นบ้างครับผมไม่ค่อยได้ลงเล่นเลยครับเบอร์นานช่วงนี้ แล้วมาแล้วครับช่วงท้ายเกมดอซันโตสโอ้เสียไปโดนคาวาคาวจังหวะนี้มิลิเตาโอ้โหแรงเริ่มหมดกันแล้วครับแล้วจังหวะจูดเบลพลิกยิงโอ้โหเกือบได้ประตูสอง โอ้โหแล้วผู้ตัดสินเป่าจบไปเลยครับผมโอ้โหเกตาเฟ่ก็บุกมาเซอร์ไพรส์เลยว่ามาดริดอีกแล้วครับผมโอ้โห โอ้อันเชเซอร์ไพรส์เลยครับอันเชลอตติโอ้ลูกอาชายิ้มแป้นมาเลยครับ โอ้โหอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมนี่ครับฮีโร่ของเกมครับผมจูดเบลครับ โอกาสยิงสองเป็นประตูหนึ่งครับผม สุดๆจริงๆครับผม แล้ว Player of the Match กลายเป็นเควินเคเลเฮอร์นะครับผมโอ้โหต้องยกให้ชายคนนี้จริงๆครับถึงจูดเบลจะเป็นคนยิงประตูชัยแต่ขาดเคเลเฮอร์ไปนี่น่าจะโดนยับไปไงนะครับผมโอ้โหมาดริดโอกาสก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับแต่ทำไม่ได้ครับผมจากการเหนียวของเคเลเฮอร์ครับสมควรแก่ Player of the Match แล้วครับเกมนี้ครับเอาเลยครับผมแมวมองที่เราให้ไป scout ก็ส่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาดูกันว่ารอบนี้จะมีของดีๆบ้างหรือเปล่านะครับผมขอสเปนก่อนเลย สเปนมีตัวดีๆไหมครับโอ้โหตอนนี้ไม่เจอใครเลยครับโอ้โห รอบนี้ไม่ได้ใครเลยครับสเปน อ่าไม่ได้เลยครับแล้วต่อไปทีมไทยครับผมทีมชาติไทยจะมีใครเด่นๆหรือเปล่า อ่าคนนี้ยังไม่ได้ครับผมคนนี้ก็ stat ยังน้อยอยู่เลยครับผมยังไม่โอเคครับ เฮ้ยแล้วคนนี้เล่นดีครับผมโอ้โหอายุสิบหกแล้วน่าจะขึ้นชุดใหญ่ได้ครับผมเล่นกองกลางนะครับเอาละครับได้นักเตะไทยเล่นแล้วครับผม แล้วก็คนนี้ไม่ผ่านนะครับได้คนเดียวครับทีมชาติไทย แล้วต่อไปเป็นเนเธอร์แลนด์นะผมกองหลังครับโอ้เปิดมาก็ของดีเลยครับผม โอ้โหเอาเข้าทีมไปก่อนครับคนนี้ก็ยังไม่ผ่านนะครับ อ่า stat น้อยอยู่ครับผมเอาออกแล้วกันเฮ้ยคนนี้ได้อยู่ครับโอเคครับผมเอาเข้าทีมไปเลยครับผม แล้วเอ้ยโหเนเธอร์แลนด์มาหลายตัวเลยครับรอบนี้ครับผมดีครับดีครับ เออคนนี้ก็ stat ดีครับเอาเข้าทีมไปครับผม อ่า โอ้ก็ถือว่าได้หลายคนอยู่ครับรอบนี้ครับผมก็ถือว่าของดีเลยครับ เนเธอร์แลนด์หลายตัวเลยครับเกมนี้ครับ ก็คนนี้ก็สามารถเล่น แบ็กซ้ายได้ด้วยนะครับผมโอ้โหเรามี backup สำรองนะครับแบ็กซ้าย ก็อายุสิบหกแล้วครับก็ขึ้นชุดใหญ่ได้แล้วก็เอาขึ้นไปเลยครับผม <laughs> backup เราแทบไม่มีครับตอนนี้ก็เอาเข้าทีมไปก่อนครับ ก็นี่ก็เพิ่งอายุสิบสี่เองก็ให้อยู่ใน academy ไปก่อนนะครับผม แล้วคนต่อไป อ่าคนนี้กันเอ้ยอายุสิบเจ็ดแล้วครับ stat ดีนะครับผมโอ้โหหน้าตาดีนะครับ ก็ให้ฝึกไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเอายังไงดีให้เขาฝึกไปก่อนครับ ก็ถือว่า stat ก็โอเคอยู่นะครับผม ก็ ให้อยู่ในทีมไปก่อนแล้วกัน แล้วคนนี้ก็หูสูงยาวเข่าดีนะครับ อายุเพิ่ง สิบหก ครับ เล่น ซี ดี เอ็ม ด้วยครับผม โอ้ ถือว่าเราเจอ ซี ดี เอ็ม คนใหม่แล้วครับผม ก็เป็น backup สำรองได้ครับผมคนนี้ครับ โอเค แล้วก็ให้ฝึกไปก่อนครับผม เบิร์นานก็ถือว่ากระดูกยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ก็มี backup อีกคนหนึ่งก็น่าจะดีครับผม ก็คนนี้ให้เข้าทีมไปก่อนแล้วกันครับผม แล้วคนถัดไปก็เป็นทีมชาติไทยนะครับผม โอ้โห คนนี้ก็ถือว่า stat ดีเลยนะครับ กองกลางด้วยครับผม ก็เกมหน้าเราน่าจะให้โอกาสนะครับผม โอเค ให้เล่นตำแหน่ง box to box แล้วกันครับผม ก็ให้เข้าทีมไปเลยครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับผม เอาละครับ เรามาสรุปตารางคะแนนอันดับกันนิดนึงนะครับผม ตอนนี้จ่าฝูงเป็นแอตเลติโกมาดริดนะครับผม มี สามสิบเจ็ด แต้มครับ แล้วที่สองเป็นทีมอย่างเกตาเฟ่ครับผม มี สามสิบห้า แต้มครับ แล้วที่สามเป็นเรอัลมาดริดครับผม มี สามสิบสี่ แต้มครับ แล้วที่สี่เป็นบาร์เซโลนาครับผม มี สามสิบสอง แต้มครับถือว่าสี่อันดับนี้คะแนนไม่ห่างกันเลยครับผม ใครพลาดเกมหนึ่งนี่โดนแซงได้ทันทีครับผม แล้วอันดับห้าเป็นทีมอย่างเลกาเนสนะครับผม มี ยี่สิบหก แต้มครับ อันดับหกเป็นทีมอย่างบียาเรอัลนะครับผม มี ยี่สิบสี่ แต้มครับ ที่เจ็ดเป็นเซบีย่านะครับผม มี ยี่สิบสาม แต้มครับ แล้วที่แปดเป็นทีมอย่างมายอร์กานะครับผม มี ยี่สิบเอ็ด แต้มครับ โอเค ก็แปดอันดับก็ประมาณนี้นะครับผม ก็สี่อันดับก็ยังลุ้นแชมป์กันสนุกเลยครับผม เพิ่งผ่านไป สิบห้า เกมเองครับ เอาละครับ ก็จบไปดีที่เรียบร้อยนะครับผม สำหรับ อี พี ที่หกนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผม สำหรับ อี พี นี้ครับ ก็มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างเลยนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับผม เพื่อความสนุกในการดูซีรีส์นี้นะครับผม ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผม ทุกวันศุกร์เราเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ